สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้า สมใจพี่ตู่แล้วจ้าวันนี้ ได้มะละกอมาแล้วจ้า มะละกอ ตำบักหุ่งแซ่บๆอีกแล้ววันนี้ ได้ถั่วมาถั่วไทย นี่อันใหญ่ๆ เดี๋ยวจะมาตำส้มมะละกอทานกันนะจ๊ะ รอก่อนนะจ๊ะ เพื่อนๆจ๋าส้มตำก็เสร็จแล้วจ้ะ เทลงไปเลย นี่ส้มตำแซ่บๆ ไม่มัวรอช้า อุ้ยแซ่บๆนัวๆปลาร้าหอมฉุย อร่อยอร่อยเพื่อนๆเลย วันนี้เต็มเลยเต็มที่เลยเนี่ยไปตามหามาอยู่เนี่ย อือหืออะไรมันเปลือกมะกอเขาอร่อย ก็หายากไม่ใช่มะกอไทยหรอก ลูกนิดเดียว แต่ก็ทานได้สองมื้อ เป็นไงจ๊ะ น่าทานไหมส้มตำแซ่บๆจ้ะ วันนี้มีถั่วเผ็ดแซ่บ อร่อย นัวนัวนี่ มีถั่วงอกรุ่นใหม่มาแล้วจ้ะ เรามาทานกับส้มตำจ้ะเพื่อนๆจ๋า จะอร่อยสุดเลย นี่ถั่วงอกงามๆกับส้มตำโอ้ย พี่ตู่วันนี้ โอ้โห ดีใจเท่ากับได้ทองเลย แล้วก็ได้ถั่วพูมาด้วย ล้างเก็บไว้เนี่ยแล้วเดี๋ยวถั่วแอมซะหน่อย นี่ถั่วไทยโหวันนั้นเพื่อนๆเห็นไหม ถั่วคนผิวดำเคี้ยวไปนี่ดูถั่วเราเนี่ยนี่ของไทยมันจะอวบๆทานกับถั่วพูนี่กรอบๆนี่แหละแค่นี้แหละอุ๊ย นะจ๊ะ สำเร็จแล้วจ้าส้มตำ แต่ก็ยังมีอีก เดี๋ยวพี่ตู่จะให้ดู ส้มตำสำเร็จแล้วนะจ๊ะ เนี่ยถั่วงอกอวบๆไม่ใช่ถั่วงอกเล็ก นี่เห็นไหมนะจ๊ะสำเร็จหนึ่งอย่าง มีปลา พี่ตู่นึ่งปลาไว้นี่ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวจะโชว์ให้ วันนี้ก็จะส้มตำเต็มที่เลยนี่ นึ่งปลาไว้นี่หางนี่ร้อนๆอยู่ ส้มตำนะจ๊ะ ส้มตำจ้า เพื่อนๆจ๋า วันนี้ก็ทานส้มตำกับปลานึ่งจ้ะ แต่ไม่ใช่ปลานิลนะ มันเป็นปลานิลทะเลแดงอะตัวแดง พี่ตู่นึ่ง น่าทานไหม ทานกับส้มตำนี่แซ่บๆ โอ้ยมันจะเข้ากันเลยเนี่ย พี่ตู่ก็นึ่งก็มีใส่ผักกาดขาวๆ แล้วก็ใส่ต้นโอ ใส่หอม แล้วก็พริก คนผิวดำพริกเผ็ดๆ โอ้ยเนี่ยแซ่บเนี่ยพริกเนี่ย มันสีเขียวมันถึงได้นึ่งไปแล้วมันเป็นสีแบบนี้ นี่เห็นไหมน่าทานไหมปลานิลทะเลจ้ะเนี่ยพี่ตู่ก็ยัดไส้มันไว้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยมีผักมีอะไรอยู่ข้างในเนี่ยนี่โอ้ยนี่โอ้ยแซ่บเด้มานะมานะ มาทานปลานึ่งปลานิลทะเลจ้ะสีแดง แต่มันไม่แดงนะเพราะเรานึ่งมันไปแล้วเนี่ยแซ่บแซ่บกับส้มตำจ้ะแล้วก็มีขนมเส้นด้วยขนมจีนเนี่ยถ้วยนึงเป็นไงเต็มเคเต็มที่เลยเนาะวันนี้พี่ตู่ดีใจเย้ส้มตำ สวัสดีจ้า สวัสดีงามๆจ้า สวัสดีวันอาทิตย์จ้า พี่ตู่ก็ วันนี้จัดเต็มที่เลยเพื่อนๆจ๋า โอ้ สีแดงเลย หัวหายอีกแล้ว เป็นไง ปลานึ่ง มีผัก ทานกับขนม เอ้ย ทานขนมจีน ทานกับส้มตำจ้าเพื่อนๆจ๋า นี่ส้มตำพี่ตู่วันนี้แซ่บแซ่บ มันมีครบหมดเลยนี่ นี่ถั่วงอกอวบๆนะจ๊ะ แซ่บแซ่บ แล้วก็มีขนมจีนด้วย ขนมเส้น อาหารวันอาทิตย์จ้ะ ตอนบ่ายแล้ว ไม่ใช่เที่ยง อยาก อื้อหือ เมื่อคืนดึกๆยังมะม่วงอ่ะ โอเคนะจ๊ะ คลิปนี้พี่ตู่ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ด้วยนะจ๊ะ เพื่อนๆจ๋า อย่า worry พี่ตู่เลยเนาะ พี่ตู่มีใครไม่รู้ส่งคลิปมา เรื่องกับสีผมพี่ตู่อ่ะ มันไม่เกี่ยวกันกับว่าสัญชาติ ลืมตัวสัญชาตินะพี่ตู่ ต้องพูดจ้ะ พี่ตู่รักเมืองไทยที่สุด ใครจะว่าคนไทยไม่ได้ แม้แต่คนไทยว่าคนไทยพี่ตู่ยังด่าด้วย มันไม่เกี่ยวกับทรงผมจ้ะ เกิดเมืองไทย เรื่องอะไรจะลืมคำพูดของตัวเอง เพราะพี่ตู่ก็ 58 จะย่าง 59 แล้ว หัวพี่ตู่มันหงอกนะจ๊ะ พี่ตู่เลยย้อมผมทรงนี้ มันไม่เกี่ยวกับว่าเราภูมิใจที่ผมได้เกิด เป็นคนอาเซียนหรืออาเซียอะไรเขาเขียนมาแบบนั้น พี่ตู่ภูมิใจที่สุดที่พี่ตู่เกิดมาเป็นคนไทย เก่ง ได้ไปอยู่เมืองนอก 32 ปี ได้ทานอาหารไทย ลืมเหรอคำพูดไทยอ่ะ ไม่ลืมจ้า รักเมืองไทยเหมือนเดิม มันไม่เกี่ยวกับทรงผมพี่ตู่นะจ๊ะ พี่ตู่หัวหงอกไง พี่ตู่เล่าให้ฟังเนี่ย พี่ตู่ไม่ใช่ 24 25 พี่ตู่ถึงทำผมทรงนี้แล้วมันจะไม่เห็นหงอกแล้ว ดูดี จะให้พี่ตู่ปล่อยตัวหัวหงอก มันเป็นไปไม่ได้ เพราะพี่ตู่แก่แต่พี่ตู่ยังรักสวยอยู่ นี่แหละจ้ะเพื่อนๆจ๋า ที่เขาคอมเมนต์มามีผู้ชายคนนึง มันเหมือนว่า แค่ทรงผมเหมือนว่าเราลืมคำพูดไทย เขาบอกเขาภูมิใจที่เขาเป็นอาเซียน อาเซียนี่แหละ เป็นคนไทยนะ ว้าย พี่ตู่นี่รักเมืองไทยที่สุด แล้วจะไปเมืองไทยไปทำไม ถ้ารักที่นี่ มันจำเป็น ชีวิตมันต้องทำมาหากิน ลูกเต้าพี่ตู่ก็อยู่นี่เป็นฝรั่งหมดสามคน มันเป็นไปไม่ได้ ที่จะลืมคำพูดของตัวเองนะจ๊ะ คลิปนี้ก็ขอฝากตำบักหุ่ง ตำส้มมะละกอ แซ่บๆ อร่อยอร่อยไว้ด้วยนะจ๊ะ ปลานึ่งด้วยจ้ะ อร่อยอร่อย พี่ตู่ก็จะไปขอทานส้มตำแล้ว เดี๋ยวมันจะเซ็งนะจ๊ะ เพื่อนๆจ๋า บ๊ายบาย